สวัสดีค่ะ หญิงมาลิลีและ Home Buyers Update ค่ะ คลิปที่จะมาอัปเดตโปรโมชั่นโครงการที่อยู่อาศัยที่น่าสนใจค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่กำลังมองหาบ้านทาวน์โฮมและคอนโดในราคาที่คุ้มค่าเกินราคาค่ะ ห้ามพลาดค่ะ เพราะว่าหญิงมาอัปเดตโปรโมชั่นโครงการที่น่าสนใจจาก เบล็ส แอทเสท กรุ๊ป ค่ะ ซึ่งโปรนี้มีชื่อว่าโปรลดเปรี้ยงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ บ้านทาวน์โฮมคอนโด แปด ทำเลดีใกล้รถไฟฟ้าจาก เบล็ส แอทเสท กรุ๊ป ค่ะซึ่งแคมเปญนี้นะคะเขาจัดทำขึ้นเพื่อฉลองยอดขายบ้านและทาวน์โฮมครบ หนึ่งพัน ยูนิตค่ะ เพื่อให้ผู้บริโภคได้บ้านสวยๆ ทำเลดีๆ ที่สำคัญคือได้ราคาคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ งานนี้เขาคัดบ้านตำแหน่งดีๆ แปลงสวยๆ ยูนิตพิเศษให้คุณได้เลือกเพียบเลยนะ แอบกระซิบบอกก่อนเลยค่ะคุณผู้ชม โปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดนะคะ ใครที่สนใจบ้านโครงการไหนค่ะ แนะนำให้รีบเข้าไปจองนะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีโครงการไหนบ้างค่ะ ตามไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่โครงการแรกค่ะ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ โครงการ เบล็ส City Park วงแหวนลำลูกกา บ้านและทาวน์โฮมบนทำเลทองค่ะ ใกล้ถนนลำลูกกาและรถไฟฟ้าเพียง หนึ่งร้อย เมตรค่ะ มาพร้อมคลับเฮาส์สวนสีเขียว และสกายวอล์กสวยๆ แบบนี้ค่ะสำหรับโปรเด็ดในแคมเปญนี้นะคะ บ้านเฟสพร้อมอยู่จำนวนจำกัดค่ะ ทาวน์โฮม หก ยูนิต ราคา สองล้านเจ็ดแสน บาทไม่ขายค่ะ ขายเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ และมีบ้านอีก สี่ ยูนิตนะคะ ราคา ห้าล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ขายเหมือนกันค่ะ ขายเพียง สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ถึง สี่ล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ นอกจากโครงการนี้แล้วนะคะ ก็ยังมีบ้านและทาวน์โฮมอีก สอง ทำเลค่ะ ที่ขายดีโปรลดเปรี้ยง ฮอตไม่แพ้กันเลยนะคะ ตัวบ้านและทาวน์โฮมเนี่ยหน้าตาเหมือนกันค่ะ แต่แตกต่างกันที่ทำเลค่ะ นั่นก็คือทำเลสุขุมวิทบางปูและทำเลรังสิตคลองสามค่ะ เริ่มกันที่โครงการ เบล็ส City Park สุขุมวิทบางปูค่ะ บ้านและทาวน์โฮมพร้อมคลับเฮาส์ระดับพรีเมียม ใกล้รถไฟฟ้าสถานีเคหะเพียง เก้าร้อย เมตรค่ะ ทาวน์โฮมจากราคาปกติ สองล้านหกแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายราคาพิเศษเพียง สองล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ บ้านราคาปกติ ห้า ล้านบาท ไม่ขายเหมือนกันค่ะ ขายเพียง สามล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วน เบล็ส City Park รังสิตคลองสาม บ้านและทาวน์โฮมพร้อมคลับเฮาส์ระดับพรีเมียม ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โปรโมชั่นราคาพิเศษก่อนเปิดตัว ทาวน์โฮมราคาปกติ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทค่ะ บ้านราคาพิเศษนะคะ จากปกติ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ขายเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ถ้าใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้น พื้นที่ใช้สอยใหญ่ขึ้น แต่ว่าในราคาสุดคุ้ม ถูกเท่ากับทาวน์โฮม สอง ชั้นค่ะ เบล็ส แอสเสท กรุ๊ป ก็มีมาให้เลือกนะคะ กับแบรนด์ Blessed Town ทาวน์โฮม สาม ชั้น สาม ทำเลค่ะ ราคาเริ่มต้น สองล้านสองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ Blessed Town กรุงเทพปทุมธานี ทาวน์โฮม สาม ชั้น ติดถนนใหญ่ใกล้ทางด่วน ใกล้โรบินสันศรีสมาน ราคาปกติ สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ โปรโมชั่นราคาพิเศษเริ่ม สองล้านสองแสนสี่หมื่น บาทค่ะ ขยับเข้าใกล้เมืองกับ Blessed Town รามอินทรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ทาวน์โฮม สาม ชั้น ใกล้รถไฟฟ้าสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเพียง แปดร้อย เมตร กับ ห้า ยูนิตสุดท้ายก่อนปิดโครงการค่ะ จองตอนนี้ราคาคุ้มที่สุดค่ะ ทาวน์โฮม สี่ ยูนิตค่ะ จากราคาปกติ สามล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาท ทำเลดีวิวสวย ราคาพิเศษเพียง สามล้านเก้าหมื่น บาทค่ะ และทาวน์โฮมหลังใหญ่สุด หนึ่ง ยูนิตสุดท้ายค่ะ แต่งครบทั้งหลัง ราคาปกติ เจ็ดล้านหกแสนสี่หมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายราคาพิเศษเพียง สามล้านแปดแสนสองหมื่น บาทค่ะ Blessed Town ศรีนครินทร์หนามแดง ทาวน์โฮม สาม ชั้น ใกล้เมกะบางนาวงแหวนกาญจนา และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ ทาวน์โฮม สี่ ยูนิต ราคาปกติ สี่ล้านเก้าหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายราคาพิเศษเพียง สามล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ฮะ อะไรนะ อยากจะได้คอนโดพร้อมอยู่ใกล้รถไฟฟ้า ราคาจับต้องได้ เบล็ส แอสเสท กรุ๊ป จัดให้เลยค่ะ ทำเลฮอตไม่แพ้กันกับโครงการ Blessure จรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบหกทับหนึ่ง คอนโดมิเนียม low rise ในซอยจรัญสนิทวงศ์ เก้าสิบหกทับหนึ่ง ใกล้กับรถไฟฟ้าสถานีบางอ้อเพียง เจ็ดร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ หนึ่ง ห้องนอนแต่งครบพร้อมอยู่จากราคาปกติ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสน บาทเท่านั้น สอง ห้องนอนแต่งครบพร้อมอยู่เหมือนกันค่ะ จากราคาปกติ สามล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ไม่ขายเหมือนกันค่ะ ขายเพียง สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ราคาคุ้มค่าแบบนี้หาไม่ได้แล้วค่ะ โครงการสุดท้ายค่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบบ้านสไตล์ยุโรปห้ามพลาดค่ะเมริโซพาร์คศรีนครินทร์หนามแดง บ้านสไตล์สเปนิชเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ บ้านที่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและกลิ่นอายความเป็นยุโรปตะวันออก เหมือนคุณได้อยู่ยุโรปทุกๆวันเลยค่ะ ที่ตั้งโครงการอยู่บนถนนหนามแดงบางพลีใกล้วงแหวนกาญจนาภิเษกและใกล้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองค่ะ กับบ้าน สาม ยูนิต พร้อมสวนส่วนตัว จากราคาปกติ ห้าล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ไม่ขายค่ะ ขายเพียง สี่ล้านห้าหมื่น บาทเท่านั้น สนใจต้องรีบจองเลยค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรโมชั่นแคมเปญดีๆ จาก เบล็ส แอสเสท กรุ๊ป ค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้บ้าน ทาวน์โฮม คอนโด ในราคาคุ้มค่าแบบนี้รอช้าไม่ได้ค่ะ ต้องรีบเข้ามาจองเลยนะคะ เพราะโปรโมชั่นราคาพิเศษแบบนี้หาไม่ได้อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปละค่ะ